คือตรงนี้เป็นบ้านเรือน
หรือ
วาลี
เหรอเนี่ยนะ ระวังลมนะ ระวังลม น้ำมันเข้าตอนไหนนะพี่
น้ำเข้าก็ช่วง เช้าก็เข้าอ่ะ
เหรอ
จากเช้าเข้ามา
แล้วคนของทันไหม
อะไรครับ
คนของทันไหมของ
มันของมันก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง
เหรอ
ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวไหม เอาไหมนะไปหากองโสดอ่ะ
ครับเดือดร้อนทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัย แล้วก็ไร่นา ไร่ก็ยังรู้ว่าเป็นพืชส่วนอะไรนี่ยังไม่ตายแต่นาเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วใกล้เก็บเกี่ยวน้ำท่วมคือมันจบเกมไปเลยไม่มีโอกาสที่จะได้ทุนคืนมันได้เลย
ประมาณสักกี่ไร่
ตอนนี้ยัง
ทางตำบลเนี่ย
ก็มันน่าจะเกินหลักพันไร่แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้
อืม ครับ
ครับเพราะว่า ช่วงนี้น้ำยังขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เนาะยังสรุปอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะตอนนี้ น้ำที่อ่างแม่มอกยังเพิ่มปริมาณอยู่ตลอด ปริมาณล้นนะล้นเท่าไหร่น้ำลงอ่างเท่าไหร่ก็มาที่บางขังเท่านั้น
ครับตอนนี้ที่รับผลกระทบเนี่ยกี่หมู่บ้านละกี่
ตอนนี้เต็มพื้นที่แล้วครับ9หมู่บ้านเต็มแล้วครับ
ทั้ง9 หมู่บ้าน
แต่นักสุดก็คือหมู่1หมู่2หมู่3
ที่อยู่ริมน้ำ
อยู่ริมน้ำหมู่4เวลานี้กำลังเริ่มละ แล้วก็หมู่7หมู่7นี่ ด้านท้ายหมู่บ้าน หลายหลังละตอนนี้ผมวิ่งไปดูมาแล้วครับ
ครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาข้าว
เป็นนาข้าวครับ
แล้วบ้านเรือนประชาชน
บ้านเรือนประชาชนก็
ประมาณกี่หลังคาเรือนที่ว่าเดือดร้อน
มันน่าจะเกิน100หลังคาเรือนแล้วครับตอนนี้ครับ
เนาะประมาณ 100หลังคาเรือนทางตำบลเนาะ
ครับ ครับทางตำบลน่าจะเกิน100
โอเค ครับ
เพราะ ผมมีมันดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าเอาข้าวของทันเพราะน้ำมันค่อยๆขึ้น
อืม
เนาะ
อืม
ผมรู้ทันน้ำว่ามันค่อยๆขึ้นแล้วผมเฝ้าระวังกันตอนนี้ก็จะมีทหารมาช่วยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ
หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยอยู่ตำบลเมืองขังครับ
โอเคโอเค